ฉันมีความสามารถและจะมีมากขึ้นมากขึ้นกว่าที่ฉันเคยฝันไว้ ฉันรู้สึกดีกับเงินและสมควรที่จะได้รับเงินเข้ามาในชีวิตฉันทุกทิศทาง ความร่ำรวยความมั่งคั่งเหลือเฟือกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันกำลังสร้างชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นแล้วในตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณความสะดวกสบาย ความสนุกสนาน และความสุขกายสบายใจที่เงินได้มอบให้กับฉัน ฉันรู้ว่าฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีเงินมั่งคั่งเหลือเฟือและมากพอสำหรับตัวฉันเสมอ ในทุกๆวัน ทุกๆหนทาง ฉันกำลังเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆด้าน ฉันเห็นตัวเองเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง และนั่นแหละคือตัวตนที่แท้จริงของฉัน ฉันเลือกความมั่งคั่งและความร่ำรวยเสมอ ความเจริญรุ่งเรืองส่งตรงมากับทุกสิ่งที่ฉันลงมือทำด้วยความรัก ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุดกำลังเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันรักในความสมบูรณ์พูนสุขในทุกๆรูปแบบ ฉันตระหนักในความมั่งคั่งเหลือเฟือของฉันเป็นอย่างมาก ฉันละทิ้งความคิดในแง่ลบและอคติทั้งหมดที่เกี่ยวกับเงิน และฉันอนุญาตให้ความร่ำรวยความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของฉันทุกทิศทางทุกรูปแบบ ฉันมั่งคั่งในทุกๆด้าน ทั้งจิตวิญญาณ ทั้งร่างกาย และจิตใจ สุขภาพดี มีความสุข ผิวพรรณสดใสผุดผ่อง ฉันเกิดมาเพื่อความมั่งคั่ง สิ่งนี้คือตัวตนที่แท้จริงของฉัน การสร้างความมั่งคั่งทางการเงินเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันและดีที่สุดสำหรับทุกๆคน รายได้ของฉันกำลังเจริญงอกงามเติบโตมากขึ้นมากขึ้นแล้วในตอนนี้ เงินเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของฉันและไม่เคยหายไปจากชีวิตฉันเลย ฉันเห็นโอกาสอย่างชัดเจนที่จะสร้างรายได้ด้วยวิธีง่ายๆ สบายๆ ปัญหาทั้งหมดทางด้านการเงินได้หายไปหมดแล้วในตอนนี้